เหรียญพระเศียรตรงรอแปด จะเป็นเหรียญที่หายากกว่าเหรียญพระเศียรตรงรอเก้ากับรอสิบนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนรอแปดจะไม่มี YouTube เพราะฉะนั้นคนจะไม่ค่อยรู้จักคำว่าพระเศียรตรงคืออะไร ว่าจะต้องพลิกซ้ายนะครับ แล้วก็พลิกขวาด้านพระเศียรต้องหันชี้ขึ้นเหมือนกัน คนไม่รู้ก็เลยไม่ได้เก็บ สูญหายเยอะผุก่อนเยอะนะครับ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดรอยเยอะขึ้น ส่วนเหรียญพระเศียรตรงในรัชกาลที่เก้ามีทั้งผ่านใช้ และมีทั้งไปเจอในถุงใหม่ๆ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้นะครับ ส่วนรอสิบนี่แทบจะเป็นเหรียญใหม่แกะถุง ยู เอ็น ซี ทุกคนจะรู้เรื่องพระเศียรตรง พลิกซ้ายขวาหัวต้องชี้ขึ้น คนจึงแกะถุง ยู เอ็น ซี แล้วเจอเหรียญรอสิบพระเศียรตรงใหม่ๆเลยนะครับ กันแทบจะทุกเหรียญน่ะที่ลงโพสต์ขายกันเนี่ยครับ วันหนึ่งวันละเหรียญวันละเหรียญนะครับ บางทีเจอ สองสาม เหรียญนะครับ เป็น ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ หนึ่ง บาท พระเศียรตรงรอสิบบ้าง เจอหมด แล้วก็มักจะเจอเหรียญใหม่ ไม่ค่อยเจอเหรียญเก่านะครับ เพราะว่าคนดูใน YouTube แล้วเขาก็รู้แล้ว แต่เหรียญรอแปดพระเศียรตรงเนี่ยจะหายากกว่า เพราะว่าสมัยรอแปดไม่มี YouTube จะรู้ในกลุ่มเฉพาะนักสะสมกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะครับ ชาวบ้านชาวช่องจะไม่รู้ก็เลยไม่ได้เก็บ เพราะฉะนั้นเหรียญเนี้ยจึงค่อนข้างจะหายากกว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สามสิบ นะครับ ที่ผลิตจำนวน หนึ่งพัน เหรียญ แต่เหรียญพระเศียรตรงรอแปดมีไม่ถึงพันเหรียญครับ จึงเป็นเหรียญที่ผมเลือกซื้อเหรียญพระเศียรตรงรอแปดมากกว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองห้าสามศูนย์นั่นเองนะครับ ครับผม เอ่อ เหรียญห้าบาทปีสี่สิบก็ไม่เก็บเลย เพราะว่ามันมี หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญเนาะ เอ่อ คือผมเคยเห็นคนที่มีหกสิบเหรียญกองวางอยู่ครับ ยังไม่ครบ หมื่นหกพัน นะ เขาจะมีอยู่ สี่สิบ เหรียญเลยวางเต็มเลย แล้วเขาก็ถ่ายโชว์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปละครับ